เป็นอีกหนึ่งคู่รักครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักอบอุ่นสำหรับครอบครัวของเจมส์ เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์และภรรยาคนสวยครูก้อย ณัชชาลอยชูศักดิ์ที่มักจะแชร์โมเมนต์อบอุ่นของครอบครัวผ่านโซเชียลเสมอๆ และทั้งคู่ยังได้แบ่งปันประสบการณ์และข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ และงานวิจัยเกี่ยวกับการเตรียมตัวก่อนตั้งครรภ์จากที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของครอบครัวที่มีลูกยากได้มีลูกน้อยสมใจถึงเวลาแล้วที่เจมส์และครูก้อย พร้อมต้อนรับลูกคนที่สองตามที่ตั้งใจไว้ โดยมีตัวอ่อนที่คัดโครโมโซมผ่านแล้ว และจะเข้าสู่กระบวนการย้ายตัวอ่อนต้นปีนี้ โดยในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งตรงกับวันเกิดของภรรยาคนสวยเจมส์ เรืองศักดิ์ก็ไม่พลาดที่จะโพสต์อวยพรหวานถึงภรรยาว่า สุขสันต์วันเกิดครูก้อยภรรยาสุดที่รักเป็นอีกปีที่เราทั้งคู่มีความสุขที่สุด ตั้งแต่ต้นปียันสิ้นปีวันเกิดครูก้อยปีนี้ครูก้อยมีทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบหมดแล้ว เหลือเพียงเจ้าตัวน้อยคนใหม่ ที่กำลังมาในปีนี้ สามีก็ขอให้ความสุขสิ่งใหม่ ที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวเราจะทำให้ครูก้อยได้มีความสุขอีกคูณสิบเท่าสามีจะ support ทุกย่างก้าวของชีวิตของครูก้อย ไปจนแก่เฒ่าไปด้วยกันปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่ดีที่สุดของครอบครัวเราอีกปีเราจะมีความสุขไปด้วยกันนะครับ All that I need is you ด้านครูก้อยณัชชาก็ได้แชร์ภาพบรรยากาศการฉลองวันเกิดกับครอบครัว และข้อความว่า สิบสี่ อีกครั้งปีนี้ เป็นปีที่มี Peace of Mind อย่างแท้จริงรู้สึกสุขสงบในทุกด้านปีหน้าตั้งใจโฟกัส เรื่องลูกคนที่สองอย่างเต็มที่ และโพสต์ด้วยว่า ความสุขเกิดจากครอบครัวที่มีสุขสุขสันต์วันเกิดตัวเองในวัย สี่สิบเอ็ด ปีมีความสุข และอบอุ่นมากครอบครัว พร้อมน่าจะหาอะไรก็แทนไม่ได้ งานนี้แฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์อวยพร และยินดีกันอย่างมากมายอาทิสุขสันต์วันเกิดนะคะครูก้อยคนสวย ขอให้ครูก้อยมีความสุขมากๆ มีครอบครัวที่น่ารักและสมบูรณ์แบบนี้ตลอดไปนะคะ Happy Birthday นะคะมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะ
เป็นต้น